ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้เราอยู่กับ Cook Serve Delicious ภาคที่ 2 กันนะครับผมเป็นเกมทำอาหารที่เรียกได้ว่าเรานะผมจะเป็นคุกนะครับผมทำงานอยู่ในบนภัตตาคารนะครับผมก็คือตรงนี้แหละนะครับ <laughs> เนี่ยมันเป็นร้านเก่าๆอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมที่เราจะสามารถผมตกแต่งร้านได้นะครับผมมันจะแบบว่าทำให้มันสวยกว่านี้ได้อีกนะครับผมแล้วก็นะครับเราสามารถนะฮะ ทำอาหารได้นะครับผมนี่นะครับผมนี่คือเมนูของเรานะครับผม ทั้งหมดเลยแต่ละเมนูเนี่ยก็จะมีแบบว่าอันที่เปิดแล้วแล้วก็บางอันที่ล็อกอยู่นะครับ โอเคแต่เราต้องซื้อด้วยนะแต่ละเมนูอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ <laughs> เรามีตังค์อยู่ 2,000 แต่เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อไว้ลงทุนเนี่ย ไปดีกว่าครับผม ไป กันเลย อันนี้ให้อะไรให้เลือกอาหารเหรอ stretch อ่ะได้ไหมอันเนี้ย โอเคป่ะหรืออันนี้ดี นี่หลักแล้วกันดีครับ อันนี้เป็นอันรองมา แล้วก็ลองมาอีก แล้วก็อาหารกินเล่นนะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับ ไป อันนี้ก็คือ อ๋อนี่เป็น เทียบเกรดโอ้มีให้อัปเกรดด้วยนะครับ โอเคอันนี้คือ อ๋อนี่น่าจะเป็นเซตอาหารนะครับผม A B C D นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่เราก็จะใช้เป็น อันเดิมก็คือตัว A แล้วกันนี่ครับนี่เอาเลย ไปนะ กลับมาโอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดการเล่นหรือเปล่าผมอันนี้น่าจะใช่เนาะ นี่ครับ แล้วก็คลาสสิกไปก่อนแล้วกันนะครับผมครั้งแรก โอเคไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า New Day มาแล้วครับวันนี้น่าจะเป็นภารกิจหรือเปล่าโบนัส Objective นะผม โอเค ไป ขั้นแรกเราก็ต้องเตรียมอาหารก่อนโดยการ ทำ ขนม นี่2 อันเลยดีกว่า โอเคนะครับ นี่ได้ไหม โอ้ได้หมดเลย ได้ อะไรก็ทำให้หมดเลยแล้วกัน ฮะซีเรียลเหรอ อ๋อเป็นอันนี้แล้วก็ผสมกับนมใช่ไหมครับโอเคครับผมคุณลูกค้าใจเย็นดีครับได้ทุกคนครับผม นี่จะเป็น ไฟเบอร์เหรอแล้วก็เป็น นมนี่ครับแล้วก็ผสมกับสตรอเบอรี่นี่ครับ ไปต่อ พอไหม นี่จะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ป่ะนี่แล้วก็เป็นนมนะครับ แล้วก็เป็นบลูเบอร์รี่นะครับบลูเบอร์รี่นี่โอเคเรียบร้อยครับกดส่งอาหารครับ อันนี้ปึ๊บปึ๊บย่างไว้ จากนั้นโอ้มีทำความสะอาดด้วยนะครับ นี่ โอเคเรียบร้อย กดโอเค รอก่อนนะยายแป๊บหนึ่งนะครับ รอหมูมันสุกก่อนนะครับ แป๊บเดียวนี้ครับผมไม่นานเลยนะครับ โอเคมา ปึ๊บ เอ้ยกดผิด <laughs> เห็นไหมครับผมเวลาแบบเสิร์ฟเมนูแบบว่าผิดมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ กดวี่ อุ้ยเดี๋ยวถังขยะเต็ม โอเค กด enter โอเค ไปครับ โอ้โหเสียงเป็นไงครับ ถ้าเจอคลิปนี้ตอนคืนนี้บอกเลยว่าหิวเลยนะครับ โอเคอันนี้ไปครับรอมันสุกก่อน มา โอ้โหกินแต่ซีเรียลเลยโอ้โหเดี๋ยว มากันเยอะมากโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะครับคุณลูกค้าครับได้ทุกคนนะครับ ได้ทุกคนเลยนะครับผมใจเย็นนะ โอเค โอเคโอเค เดี๋ยวเรากดผิดกดถูกเลย <laughs> โอเคครับผม โอเคเฮ้ยจะไหม้จะไหม้จะไหม้ จะไหม้แล้วเกมนี้ต้องใช้ความเร็วมากเลยครับผม บ้า อุ้ยยังไม่สุกเลยเวรกรรมและเสิร์ฟเลยแล้วกัน <laughs> มา กด เดี๋ยวย่างหมูไว้รอก่อน จะได้มาทำ ทีเดียวเลยเวลามันสุกเนี่ยครับ โอเคอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ ส้วมเต็มเดี๋ยวส้วมเต็ม จีก่อนนะ นมโอเค ไปแล้วโอ้โห ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับได้กินกันทุกคนเด้อได้กินทุกคนเด้อโอเค นี่ครับใจเย็นนะครับโอเคนี่สุกพอดีเนาะ มาเกรวี่นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้ปึ๊บอันนี้ปึ๊บโอเค แล้วก็เป็นอันนี้ปึ๊บแล้วก็ ปั๊บโอเค อันนี้ปึ๊บปึ๊บโอเคครับส่งครับต่อไปเป็นน้ำดื่มนะครับน้ำดื่ม refill สามารถจิบได้เลยนะครับผมโอเค มาต่อไปโอ้โหคนกินสเต็กเยอะมาก โอเครอมันสุก โห โละเมนูใหม่ ใช่ไหมอันนี้ โอเคไม่ใช่สงสัยจะเป็นอันที่สองเลยครับ โอเคเฮ้ยไม่ใช่เหรอ อะไรแล้วเนี่ย ฮึบ โอเคอันแรกโอ้โหใจเย็น ไว้นะแมงวันแมงวันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โห ลงไปลงไปถังขยะโอ้โหไม่ทันโอ้โหไม่เดี๋ยวจะมีปวกด้วยเหรอ ปวกมาไงวะ ตัวอะไรวะเนี่ย หนอนขึ้น โอเคนะครับ โอเคไปครับ ส้วมเต็มโอ้โหปัญหาเยอะมาก โอเคมา นี่จะเป็น อันนี้แล้วก็เป็นนมแล้วก็บานาน่า นะครับ โอเคหมดอย่างวะเนี่ย มาลงไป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 มาอีกอันนึงไหน น้ำครับ โอเคเติมน้ำเรียบร้อยครับผม โอ้โหมาโอ้โหเดี๋ยวมาแล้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 ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่จะเป็นแบบ รวดเร็วทันใจรอแป๊บนึงเด้อ อย่ารีบนะครับอย่ารีบนะครับเพราะครัวรวนนะครับผมจะรีบเลยนะครับ โอ้โหนั้นหมดแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเสิร์ฟนี่ไปก่อนแล้วกัน อันนี้แล้วก็ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อันที่สอง โอ้โหอ่ะอันไหนอ้าว <laughs> แม่งเลยคนกำลังรีบโอเค เป็น เอฟเดี๋ยว จะไม่เดี๋ยว โอเค ไป โอเคสุกพอดี โอเควี่ไป ซีเรียลโอเคเป็น อันนี้ นมบานาน่าไป ปึ๊บโอเคปั๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บย่างหมูไปก่อนนะครับ ย่างหมูไปก่อนปึ๊บปึ๊บโอเคน้ำหมดเหรอ วันนี้รอนานแล้วนะครับ โอเค อันไหนอันนี้ใช่ไหม แล้วก็เป็น นมบานาน่า โอเค แล้วก็มีน้ำเหมือนจะหมดแล้ว โอเคไปส่ง โอเคครับผมแล้วก็เป็น อันนี้ แล้วก็เป็นนมนะครับนมโอเคไปครับโอเคสุกแล้วนะครับ มาเกรวี่ธรรมดาเนาะแล้วก็เป็นอุ้ยทำความสะอาดแป๊บนึงนะครับโอเคครับผมรักษาความสะอาดด้วยนะครับแล้วเราต้องขึ้นชื่อด้วยความสะอาดนะครับโอเคไป อย่างนั้นนี้ปึ๊บแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ผิดอันเลยเป็นไงโอ้โหโดนกดเลยขอโทษนะครับ พอครัวรวนอย่ามาไวเกิน โอเค นี่ครับ มา อันนี้จะเป็นช็อกอันนี้แล้วก็เป็นอะไรนมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นถังขยะโอเคลงไปโอ้โหขยะโคตรเยอะ โอเคนี่ครับจบ ยักจบแล้วเนาะ โอเคครับผม ปึ๊บแล้วก็นี่ครับนิ้วโอเคนี่ครับ เรียบร้อยครับผมจบกันไปวันนี้นะครับ1 วัน โอ้โหเรียกได้ว่าแบบ รับลูกค้ากันแทบไม่ทันเลยนะครับอุ้ยได้ของ ได้อะไรฮะโอ้เยอะเลย ได้ของแต่งร้านแน่เลย เราลองไปแต่งร้านดูดีกว่านี่ครับมันแต่งร้านได้ นี่ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม นี่ไง หูสีแดง มีรูปด้วยเดี๋ยวดูรูปก่อนนะครับนี่ เอาไว้ตรงนี้เลยกัน นี่ รูปลุงโอ้โหมีแล้วอ่ะ มีอันอื่นไหมโอ้โหอันนี้จะเป็นโลโก้นะครับมันใหญ่ไป วันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอ้าเลย อันนี้ โอเค โอเค เรียบร้อย อยากได้กำแพงอ่ะ อยากได้กำแพงมากเลย ไปครับ อ๋อแล้วเราก็สามารถแบบไปร้านอื่นได้ด้วยนะเนี่ยอย่างร้านพวกนี้แต่ตอนนี้เราจะเอาร้านเราก่อนนี่ครับนี่ครับ มีเมนูเดิมเลยแล้วกัน ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยครับ ไป วันที่สอง มา เตรียมของ โอ้ไม่ใช่นี่เหรอ แรกอะ อันนี้อะไร โอ้ไม่ใช่อันเดียวโอเค ใช่ไหมอันนี้โอเคน่าจะทำได้แถวเดียวนะครับ โอเคมาครับลูกค้าคนแรกของเราเป็นนมแล้วก็โอเคครับส่งเลยครับเรียบร้อยคุณลูกค้าครับ มาคนที่สอง รอลูกค้าครับ โอเคครับมาแล้วนะครับ โอเคเราเป็นไฟเบอร์มิวนะครับผมแล้วก็บลูเบอร์รี่นะครับได้เลย มา ลูกค้าคนต่อไปครับผม ปึ๊บปึ๊บโอเคครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคครับผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะครับ รอหมูมันสุกแป๊บนึงนะครับพี่ เป็นอันนี้แล้วก็เป็นนมเนาะแล้วก็เป็นบลูเบอร์รี่โอเคครับเรียบร้อยครับ ถังขยะเต็มอีกแล้ว โอเค โอเคหมูสุกพอดีครับ ฮึบ มา อันนี้เป็นโอเค โอเค โอเคโอเค โอ้โหเดี๋ยวนะ ส้วมเสริมเต็มอะไรเต็มหมดเนี่ยล้างจานโอเค เครื่องล้างจาน เรียบร้อยสะอาดเอี่ยม โอเคมาครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอันนี้ไฟเบอร์ มิวสตรอเบอรี่โอเคครับเรียบร้อยครับผม โอเค มาพี่โอ้โห ลุงทำอะไรมาเนี่ย <laughs> โอ้มาแล้วเดี๋ยว จะมีโจรหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหเราต้องย่างหมูรอแล้วครับจังหวะนี้ ต้องย่างหมูรอแล้วนะครับ ต้องย่างหมูรอแล้วนะ โอเคครับแล้วเราก็ไปทำอันนี้ เป็นอันนี้แล้วก็อันนี้บลูเบอรี่โอเคครับผมพอดีครับ สุกพอดี โอเคไปครับส่งครับลูกค้าโอเคอันนี้ แล้วก็สตรอเบอรี่ครับโอเค อันนี้สุกพอดีครับผมมาสเต็กแล้วก็เป็นอันนี้โอเคไปครับ โอเคปึ๊บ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 โอเคครับแบบรวดเร็วเลยโอ้โหหมูสุกเยอะมากหมูสุกเยอะมากโอเคครับโอเคไป โอเคไป สเต็กโอเค โอเค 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 โอเคโอเคโอเค นี่ครับย่างหมูล่อ ไป โอ้โห ย่างหมูล่อไปโอเคมา อันนี้แล้วก็เป็นนมสตรอเบอรี่โอเค อุ้ยผิดไปแล้ว อันนี้เป็นไฟเบอร์แล้วก็นมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมาครับโอเคมา อันนี้แล้วก็เป็นนมจะใช้เยอะมากนะครับ นี่เรียบร้อยครับ จากนั้นโอ้เดี๋ยวนะเอานี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็เป็นบานาน่าโอเคครับผมโอเคครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับใจเย็นครับผมหมูสุกพอดีโอเค ปึ๊บแล้วก็เป็นนี้ปึ๊บโอเคครับผมโอเค ล้าง ลงไปลงไป ส้วมเต็มส้วมเต็มเดี๋ยว ส้วมเต็มส้วมเต็มโอ้โหมากันแบบว่าพรึบเลยล้างจานแป๊บนึงครับพี่ ล้างจานแป๊บนึงเลยครับ โอเค มา โอเค อันนี้แล้วก็เป็นมิ้วโอเคครับแล้วก็ อันนี้เหมือนเดิมเป็น milk แล้วก็ banana นะครับได้แล้วครับรอแป๊บนึงเด้อ โอเคครับผมกำจัดปลวกแป๊บนะครับ โอเคอันนี้อันไหนเนี่ยให้ทำอันนี้ปะไม่ใช่อันแรกแน่นอน โอเคเอ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับลุง แป๊บนึงนะครับขอทำความสะอาดแป๊บนึงแล้วครับผมเดี๋ยว ทำให้นะครับ ลองเก็บกวาดร้านให้ดีนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหเดี๋ยว <laughs> โอ้ออเดอร์มาไม่หยุดแม่งเอ้ยทันไหมเนี่ย อันนี้ปึ๊บโอ้โห เรียบร้อยไปครับไม่ทัน ไปแล้วลุงโอ้โหมาอีกแล้วมาเยอะโอ้ อารมณ์เสียขอโทษด้วยนะครับโอ้โหลูกค้า แล้วก็ แป๊บนึงนะครับ โอเค สองแถว ไป ปึ๊บโอเค แล้วก็อันนี้เป็น ไฟเบอร์ milk สตรอเบอรี่โอเคครับส่งครับ นี่เป็น เบอร์ milk โอเค พยายามดูให้ดีด้วยผม แล้วก็เป็น นี้ milk banana นะครับไปโอเคส่ง ย่างโอเคครับกด โอเคส่งไป ปึ๊บแล้วก็เป็นอันนี้โอเคครับผม แล้วก็เป็นนี้สุกแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้โอเคมาครับ มาเลย จากอะไรก็มา ผมทำได้หมด มา อยู่ที่ว่าจะทำทันหรือเปล่าจะทำมาทำได้ทำทันหรือเปล่านี่สิสำคัญ มาต่อไปเป็นมิวเนี่ย บานาน่าโอเค เกมหมูสุกพอดี ไป โหนี่รอนานแล้วครับ มิวแล้วก็สตรอเบอรี่บลูเบอรี่โอเค ส่งจะหมดแล้วน้ำโอเคครับ ถังขยะ ลงโอเค เรียบร้อยครับแป๊บนึงครับลุง โอเคครับมาออเดอร์มา แล้วก็อันนี้ milk บลูเบอรี่โอเค จัด แป๊บนึงนะไล่หมูไล่หนู โอเคไล่หมู มาแล้วก็ อันนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับนมแล้วก็เป็นบลูเบอรี่เห็นแล้วหิวเลยอะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเวลามาหิวเนี่ยเว้ย <laughs> ต้องทำอย่างเดียวเลย โอเค ล้างจานแป๊บนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ มา เรียบร้อยเติมน้ำโอเครอสุกแป๊บนึงนะครับ รอมันสุกแป๊บนึงโอเคใกล้จะสุกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะได้กินแล้วนะครับ แต่นะครับคุณลูกค้ารับซอสเป็นอะไรดีครับกีวีนี่ครับโอเค หมดไหมเรียบร้อยครับผม Day complete โอ้ เรียกได้ว่าตาลายกันเลยทีเดียว <laughs> วันนี้ก็คือผลสรุปของเรานะครับผมวันนี้เนี่ย วีได้ควาย โอ้อุ้ยแมว โอเคมีพื้นมาให้ ได้ของใหม่อีกแล้ว ฮ่าฮ่า โอเคเดี๋ยวเรามาแต่งร้านกันทุกคน เดี๋ยวเรามาแต่งร้านกันดีกว่าพี่เราได้พื้นมาใหม่ใช่ไหม พื้นเหรอนี้ป่ะ ใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บ นี่ไงโอ้โหโคตรสวย อันนี้แหละ ที่ต้องการ แล้วก็มีกำแพงมีไหม ไม่มีอ่ะ โหเสียดายไม่มีกำแพง กำแพงยังไม่มีนี่ครับโคมไฟเหรอ มีอยู่หลอดเดียว โอ้โหนี่ก็ยังไม่มีอะไรเลย รูปเมื่อกี้เราได้รูปแมวมานะครับเดี๋ยวเราจะเอารูปแมวมาติดกัน นี่ โอ้โหอยากใหญ่เลย ติดไว้ ตรงกลาง มาตรงนี้แป๊บหนึ่งนี่ครับเดี๋ยวขยับได้ แล้วก็ ขยับ เอา เดี๋ยวเราก็ต้องขยับสักหน่อยนะครับ รูปแมว ขยับยังไงเนี่ย อ๋อนี่ตู้เอาไว้ที่หลังเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวนะ ขยับ นี่ได้ละ รูปปึ๊บ ปึ๊บ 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 เดี๋ยวนะ เลย อยู่ตรงนี้ก็ถูกแล้วลุง ไม่ต้องตามมาสิ เฮ้ยเอาไม่ได้เหรอ เวรกลับแล้ว สวยก็ รูปนี่ไง ใช่ป่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้นี่โต๊ะไม่ใช่ละ ปึ๊บ โอ้ งั้นรูปแมวติดตรงนี้แล้วกัน ติดใกล้กับพี่คนยิงปืนนะครับ โอเคนะผม โอเคขอพักเพียงเท่านี้ก่อนนะผมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในคลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye ครับ